อย่ายอมจำนนต่อกรรมเก่าเร่งทำกรรมดีมาแก้ไข เป็นที่น่าดีใจเป็นอย่างยิ่งที่คนรุ่นใหม่ในยุคนี้ สนใจเรื่องของกรรมกันมากขึ้น เพราะเริ่มทราบและตระหนักดีว่า ทั้งกรรมเก่าและกรรมใหม่ในชาติปัจจุบันนั้นเป็นเหตุที่มาของผล หรือเป็นจุดเริ่มต้น สิ่งที่เกิดขึ้นชีวิต ในปัจจุบันว่าดีหรือร้ายเพียงใด เราทุกคนที่พยายามศึกษาเรื่องกรรมนั้น พอที่จะทราบแล้วว่า กรรมเก่าที่มีจุดเริ่มต้นจากเหตุหรือการกระทำในอดีตและกำลังส่งผลมาให้เราทุกคน ตั้งแต่เกิดและยังคงส่งผล ไปจนเราตายจากโลกนี้ไป แต่กรรมใหม่ เป็นการกระทำที่เราได้สร้างขึ้นมาใหม่ เพื่อมาลิขิตชีวิตของเราในชาตินี้ เรา ต้องการให้ชีวิตไปในทิศทางใด เราต้องการอะไรในชีวิต กรรมใหม่ที่สร้างขึ้นมานี้ มีความสำคัญมากไม่แพ้กรรมเก่าเลย เป็นเรื่องจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าการที่คนเราทุกคน จะล่วงรู้ไปถึงกรรมในอดีตชาตินั้นเป็นเรื่องที่ยากเย็น คนที่จะล่วงรู้อดีตด้านนั้นมีอยู่3ทางด้วยกัน คือ 1. เป็นผู้ปฏิบัติธรรมชั้นสูงถึงขั้นแล้ว 2. เป็นผู้มีบุญมากและกรรมกำหนด เป็นผู้ที่มีเชื้อเก่ามาก่อนและติดตัวมาด้วยในชาตินี้ 3. ต้องตายไปแล้วเท่านั้นถึงจะรู้ ถ้าเราไม่มีทั้ง3ทางนี้บอกได้เลยว่า ไม่มีทางที่จะรู้เรื่องเหล่านี้ได้เลย สำหรับช่องทางที่1นั้น ครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติธรรมชั้นสูง ถึงขั้นที่จะสำเร็จอภิญญาเท่านั้น มีพลังจิตพลังอำนาจ ที่จะล่วงรู้อดีตชาติ และผู้อื่นได้นั้นในยุคนี้ มีน้อยยิ่งนัก อีกทั้งครูบาอาจารย์ผู้ล่วงรู้เรื่องเหล่านี้ท่านก็มักจะไม่บอก เพราะท่านถือว่าอดีตมันล่วงเลยไปแล้วไม่ควรที่คนเราทุกคนจะไปยึดติด รู้ก็เพียงรู้รู้เพียงเพื่อไม่ให้ระวัง ไม่ให้ทำแบบนั้นอีกก็เท่านั้นเอง รู้เพื่อจะแก้ไขปรับปรุงกรรมใหม่ให้ดีขึ้น ไม่ใช่รู้เพื่อจะไปแก้กรรมเก่า ที่หลายคนพยายามเดินทาง เที่ยวเสาะหาเคล็ดวิธีแบบ ที่มีทั้งถูกต้องและแบบไม่ถูกต้องเพื่อไปแก้กรรมเก่า กรรมนั้นแก้ไม่ได้ ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น มีแต่การไปขออโหสิกรรม ถึงแม้จะขออโหสิกรรมแล้วยังคงต้องได้รับเศษเวรเศษกรรม ให้ยุติแบบสิ้นเชิงนั้นเป็นไปไม่ได้ เศษกรรมเก่านั้นต้องส่งผลแน่นอนแต่จะเป็นเมื่อไหร่นั้น ไม่มีใครจะรู้ได้ แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในชาติที่ยังไม่ได้ตรัสรู้ พระองค์ก็ทรงรับกรรมเก่ามาทุกชาติ แม้แต่พระอรหันต์กว่าจะสำเร็จหลุดพ้นหนีกรรมไปได้ ท่านก็เคยรับกรรมเก่าเช่นกัน คนทุกคนควรที่จะสนใจ ในเรื่องของกรรมปัจจุบันมากกว่านั้น เราทุกคนเห็นและจับต้องได้จริง เพื่อความไม่วิตที่จะสำรวมยับยั้งชั่งใจ อดทน อดกลั้น ไม่ไปสร้างกรรมที่ไม่ดี ที่จะเป็นเหตุนำไปสู่ผลร้ายในชีวิตอีกข้างหน้า เรื่องของกรรม เหตุที่มาของผลที่ได้รับนั้น ไม่มีใครจะให้คำตอบได้ดี และถูกต้องเท่ากับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ทุกสิ่ง ถึงเหตุที่มาและที่ไป ของทุกสรรพสิ่งในสามโลก เมื่อครั้งในสมัยพุทธกาลในคราวที่พระพุทธเจ้าทรงประทับที่เชตวันวนาราม ได้มีเทวดาชื่อปัณณเทพ ที่เป็นหัวหน้าเทวดา ที่มาชุมนุมกันอยู่ในที่นั้น ได้กราบทูลถามพระพุทธองค์ด้วยความสงสัยในเรื่องของกรรมว่า ทำไมบางคนเกิดมาได้รับความลำบากยากแค้น แต่บางคนมีทรัพย์มั่งคั่ง บางคนรูปร้ายทุพพลภาพ บางคนอายุสั้น และบางคน มีอายุยืนยาวนั้นเป็นเพราะเหตุใด พระพุทธองค์นั้นตรัสว่าการที่คนเกิดมาและอยู่ดีมีสุขนั้น เป็นเพราะในชาติก่อน ได้ทำบุญให้ทานถือศีล ส่วนคนที่เกิดมาลำบากเข็ญใจนั้นเป็นเพราะในชาติก่อน มีได้ทำบุญให้ทาน ไม่สงเคราะห์แก่ผู้ใด มีแต่กระทำบาป เมื่อตายแล้วก็ไปเกิดในนรกพ้นจากนรกก็เกิดเป็นเปรต หากยังมีกรรมหนาแน่นอยู่หรือเคยฆ่าสัตว์กันมาก่อน ก็ต้องเกิดเป็นสัตว์ที่ตนเคยฆ่าอีก500ชาติ แล้วจึงเกิดมาเป็นคนอนาถายากไร้ ส่วนคนที่มีรูปงามและมีอายุยืน ก็เนื่องมาจากอดีตชาติ เคยทำบุญให้ทาน รักษาศีล ไม่เบียดเบียนกัน ไม่อิจฉาริษยาขี้โกงต่อผู้ใด คนที่มีแต่ความอิจฉาริษยาอยู่ในใจ มักจะเป็นผู้ผูกโกรธ และไม่ทำบุญรักษาศีล พอเกิดมาจึงมีรูปร่างไม่งดงาม อวัยวะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ หรือมีอายุสั้น ส่วนคนที่เกิดมามีสติปัญญาและความจำดี มีศิลปวิทยาเป็นประโยชน์ต่อตนและครอบครัว ทั้งยังก่อให้เกิดประโยชน์แก่บ้านเมือง หรือเป็นครูผู้สอนศิลปวิทยาแก่ผู้อื่น เมื่อเกิดมาจึงมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ส่วนคนที่เกิดมาแล้วโง่ทึบ เป็นบ้าเป็นใบ้ เป็นเพราะในชาติก่อน มิได้ศึกษาเล่าเรียน ไม่ได้ฟังคำสอน หรือมีผู้สอนแล้วไม่เชื่อฟัง ก็ทำให้เกิดมาเป็นคนโง่ทึบ และเป็นคนบ้าใบ้ สิ่งที่พระพุทธเจ้าตอบหัวหน้าเทวดาไปนั้น เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม ที่พระพุทธองค์ได้ค้นพบในกฎธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ ที่ควบคุมทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ไว้ การศึกษาเรื่องกฎแห่งกรรมและกรรมเก่านั้น ก็เป็นเรื่องที่ดียิ่งสำหรับมนุษย์ทุกคน แต่ขอให้เป็นเพียงรู้เพื่อ จะไม่ไปสร้างกรรมใหม่ให้เกิดขึ้น เอากรรมเก่าและผลเหล่านั้น มาเป็นบทเรียน เอามาเป็นครูบาอาจารย์ เพื่อนำมาเตือนสติตัวเองให้เกิดปัญญาที่ถูกต้อง เพื่อมายับยั้งชั่งใจ ถ้าคิดจะทำอะไรนอกลู่นอกทาง ที่อาจจะไปสร้างกรรมไม่ดีขึ้นมา ก็จะรู้ว่าผลจากการกระทำจะทำให้ชีวิตมีแต่ทุกข์ยากลำบากแสนเข็ญ ก็ไม่ลงมือทำลงไป ทั้งกายวาจาและใจ แต่ชีวิตคนเราทุกคนนั้น อย่าไปยอมจำนนต่อกรรมเก่า ตกเป็นทาสของกรรมเก่าจนโงหัวไม่ขึ้น ไม่ยอมทำอะไรเลย นอนรอกรรมเก่าอย่างเดียว พระพุทธองค์ได้เคยตรัสไปว่า ลัทธิกรรมเก่าหรือปุพเพกตะเหตุวาทะ เป็นลัทธิความเชื่อที่อยู่นอกศาสนาพุทธ ไม่ใช่คำสั่งสอนของพระองค์ และแน่นอนว่าความเชื่อ สิ่งใดหรืออะไรก็ตาม ที่อยู่นอกศาสนาพุทธนั้น ไม่ใช่ทาง ที่จะทำให้มนุษย์นั้นหลุดพ้นจากทุกข์ไปได้ พวกคลั่งลัทธิกรรมเก่าจะมีความเชื่อที่ว่า สิ่งใดก็ตามที่ได้ประสบ จะเป็นสุขก็ตามทุกข์ก็ตาม มีที่สุข มีที่ทุกข์ก็ตาม ล้วนเป็นเพราะกรรมที่ได้ทำไว้ในปางก่อนซึ่งเป็นเรื่องจริง แต่ที่น่าสงสารก็คือ คนพวกนี้จึงยอมจำนนต่อกรรมเก่า โดยไม่ยอมทำอะไร เพื่อจะไปแก้ไขให้มันดีขึ้น ซึ่งก็น่าสงสารมาก ที่ปล่อยให้ชีวิตของตนนั้น เหมือนกับท่อนไม้ลอยไปตามยถากรรม ในศาสนาพุทธ สอนให้ทุกคนอยู่กับความเป็นจริง อยู่กับกรรมในปัจจุบัน ไม่พะวง หรือยึดติดกับกรรมเก่า รู้เพียงรู้แล้วอย่าไปทำแบบเดิมๆ ให้ชีวิตต้องทนทุกข์อีกเลย